พี่น้องถ้าอะไรมันเกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตของพี่น้องนะวนๆอยู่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  อะไรก็ตามที่วนไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคนอื่นที่ว่าเราและมันออกจากหัวไม่ได้ความกังวลที่มันอยู่ในใจเราที่ออกไม่ได้ความรู้สึกบาดเจ็บที่ให้อภัยไม่ได้ หรือลักษณะวนๆชีวิตของพี่น้องที่มันวนลูปอ่ะ มันไม่เปลี่ยนอ่ะมันเป็นแบบนี้บ่อยๆบางคนก็ป่วยบ่อยๆบางคนก็ถูกหลอกบ่อยๆบางคนก็ชีวิตแย่บ่อยๆบางคนก็จิตตกบ่อยๆอะไรที่มันบ่อยๆมันคือเราอยู่ภายใต้อำนาจของมาร เสรีภาพคืออะไรเสรีภาพคือเราหลุดออกจากที่เราเคยเป็น พระคำพระเจ้าพูดชัดเจนว่าคนอิสราเอลนั้นเขาร้องทูลพระเจ้าร้องทูลพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไปหาโมเสสใช่ไหมพระเจ้าบอกว่าคนอิสราเอลร้องทูลเรามากเลยนะเราก็เลยส่งโมเสสมาช่วยกู้เขา